โอ้ไปแค่นี้ก็พอมั้งขี้เกียจโรยเปียก
อ๋อยกมาเป็นเลย
เออ ปล่อยไปได้ เฮ้ยดักเลยจักรนะ ดักดิ น้ำไม่ไล่นี่แหละ ฮะ
ท่วมถึงในบ้านเลยเปล่า ถึงที่ไหนที่นอนเลยอะ
นกเปีย
เหรอ
ท่วม
แล้วตู้เย็นทำไงอะ ฮะ
น้ำท่วมขนาดนั้น
ท่วมยันตู้เย็นเลยอะพังเลยอะ
ไม่พังหรอกไม่น่าจะพัง น้ำตักบังไว้แล้ว
เออตักบังไว้แล้ว
แต่ที่นอนที่ตั้งไว้ล้มเปื้อนเปียกหมดเลย
ปั๊มเปิมอ่ะ
ปั๊มไม่รู้หรอก
ท่อลอยไปตามน้ำไหม
แล้วที่ถ้ามันไม่ปล่อยไว้เยอะ มันไม่ปล่อยวันนั้นเราก็
เนี่ยดูข้าวโอ้ยเครียด
ปล่อยก็ปล่อยอีกอะดิ ทำไมอะ
ต้องโค้งแหละต้องโค้งแหละ ต้องจับแนวโค้งให้ได้
ข้าวกำลังใกล้เกี่ยวแล้วแท้ๆดูที่น้ำท่วมหมดเลยอะ ก็ได้เฝ้าหวังว่าให้น้ำลดลงเร็วๆฝันนี้ อันนี้แช่มา จะซ่องคืนแล้วเนี่ยซ่องคืนแล้ว อันนี้น้ำลดลงมากแล้ว แปลงนี้ยอดข้าวพ้นน้ำมากแล้ว พ้นได้ขนาดนี้ก็ พอได้ดีใจหน่อย ให้น้ำลดลงเร็วๆเถอะให้ลดลงมากกว่านี้
รถมามันก็เกี่ยวได้ เกี่ยวได้ก็ค่ายมาได้
เกี่ยวได้ก็ต้องเอาไว้กินอย่างเดียว ขายไม่ได้ มาไป10 โลท้อแล้วจะกลับบ้านแล้ว ยังท่องในใจขอให้เจอสักเปงเถอะก่อนกลับบ้าน แล้วก็เจอ ถือว่ายังมีดวงยังเข้าข้าง เข้าทางไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไปเข้าทางโน้น โอ้ เดินมาก็เจอแต่รอยคนแคะคิดว่าคงจะไม่ได้เข้าแน่ๆเลยวันนี้ ไปทางไหนก็เจอแต่รอยเข้า หมดโอกาสได้แน่เลยวันนี้ ท้อแล้วกลับบ้านแล้ว ท่องในใจขอให้เจอสักเป็นก่อนกลับบ้าน แล้วก็เจอนั่นไง
แต่ที่มันฟ้องเช้าแล้ว
นี่อีกหน่อยนี่ แล้วก็ตรงนั้น โอ้ดีใจอะเจออะ แคะเลยแคะเลยโอ้
ไหน
เฮ้ยนึกว่าจะไม่ได้เท่าไหร่ ท้อแล้วนะเดินจะไป10 กิโลแล้ว ข้างล่างมันมีแต่รอยคนไงต้องมาทางที่ว่าห่างๆคนที่คนเขาไม่ค่อยเดินอ่ะ เฮ้ มีบางหนูนะอ๋อหนูยังเดียว นะโอ้ยหัวตุ่มๆไว้เลย
อืม
นั่นนะ นั่นนะ
คนเย็บเละเทะนะ
ไม่ต้องแวกเรื่องนั้นเห็นป่ะ
ตัดตรงนี้
อันนู้นนะเห็นป่ะ
อืม
นู่นนู่นทางนู้นนะทางหินนะ
เนี่ย
ไม่ใช่ทางมือเอานะ
เนี่ย ขึ้น
เออนะ นี่นะ
โอ้โห
นั่นนะ
มันจะตัดดีเลยจะตัดตรงขึ้นมาโน้น
น่าดูด้วยไอ้นั้นทากเจาะมาแล้วนั่นป่ะนะ
อืม
ข้างล่างนะ เห็นป่ะนะ เจาะจนไอ้นี่มาละ ดอกใหญ่อยู่ เดี๋ยวแคะเลย
ต้นไม้เล็ก เห็ดใหญ่ เดี๋ยวเห็ดใหญ่เดี๋ยวเรา เห็ดเล็ก
เหนื่อยเลยพอจะมาเจอ พักให้เหนื่อยกัน ไม่ค่อยได้ยินเสียงคนแล้วเนี่ยคนเงียบ วันคนเยอะมากเลย
นั่นแหละ
เดินไปข้างในก็เจอแต่คนนะ
นี่ปลากิเล็ก
ดอกไม่ใหญ่ดอกกลาง
ดอกใหญ่นะ
นี่นะ ดอก เห็ดโคนก็ต้องแบบนี้แหละขุด <laughs> อยู่ลึก มีหินด้วยนะติดหิน เสียงคนเดินนะ
เอ็ดเลย
<laughs>
แบงใหญ่ไหม
ไม่ได้หรอก
โอ้ยเดินจะเหนื่อยแล้วไม่เจอเลย
ผมก็เพิ่งจะเจอนี่แหละกัน
เดินเป็น10 กิโลแล้ว จะกลับบ้านแล้วท้อแล้วอ่ะ
จะพุ่งลงแล้วเนี่ยโอ้ยเหนื่อยแล้วเดิน
เดินตรงแต่นู้นเข้าซี่มานู้นนะล่างวัดมานู้นนะ
เลยอ๋อขึ้นทางวัดนี่เลย
ขึ้นจังหวัดแล้วก็ลงไปนู้นที่ ชายล่างแล้วเจอห้องก็เลยวนขึ้นมานี่
ดอกสวยแฮะ
จะกลับบ้านแล้วโอ้โหเดินเจอแต่รอยเขาแคะ
ก็จะลอย
ท้อแล้ว
ไม่ค่อยมีรอยด้วยสิ
ลอยน้อยด้วย
รอยน้อยนะข้างล่างนั่นนี่คนขึ้นมาเลยขึ้นมาบนนี้
ถ้าหนูยังไม่มีคนเลยนะ
ไหน
ถ้าหนูข้างล่างที่เคยให้อยู่
โอ้ก็ขึ้นมาคุมนี่คนด้วยเนี่ย
นี่จากข้างล่างใช่ไหม
เมื่อกี้ก็หักข้างล่างอะแหละ
มาจากข้างล่างนั่นแหละ
อ๋อเมื่อกี้ผมก็ข้างล่างเลย
เจอแต่รอยไง
โอ้ยเหนื่อยขี้เกียจเจอคน โอ้หมูเดียว
โมเดียวแหละก็ จะกลับบ้านแล้วอะ
จะกลับแล้วไง
เหนื่อยแล้วเนาะ
ได้ยิน
หมู่เดียวก็เอาแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงคนร่มก็เลยแวะขึ้นมากลับ
อยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยเดินจนขี้เกียจคนแล้วเนี่ย
เออ
โอ้
ข้างล่างต้องดูแล้ว
บานแล้ว
มันไม่พ้นตาคนหรอก
ขึ้น ตั้งเมื่อคืนมั้ง
นี่ได้ข้างล่างนะตีเอา4-5 ดอกเนี่ยเดี๋ยวก็ทิ้งนะเนี่ย
<laughs> ตั้งแต่เมื่อวานมาไม่ได้สักดอกนึง
อ๋อเมื่อวานเลยไปลานมันนู่นเนอะอุ้ยมีแต่คน
นะ
ล่างลานมันนู่นนะ
โอ้โหเออเห็นเขาก็ไปกันนู้นเลย
คนเยอะ
คนเยอะ
แล้วมัน7-8 ขีด
โอ้โห
อ๋อก็ยังดีได้เลยสักดอกนึง
ดีผมไม่ได้เลยว่า ต้องก็วัดสื่อแหละ
ยากเลยเนี่ย
<laughs> หายากเลย
เดินเล่นเล่นนะ
เออ
เดี๋ยวพุ่งลงรถละ คนแค่ก็ไม่ค่อยมีเนาะ
เออ คุณมักได้เจอลุ่มเก้าที่แขกกันนะ
ลุงเก่าๆนะ
อืมของไม้ยังไม่เจอเนี่ยนี่เพิ่งจะเจอเขาเนี่ยลงลุ่มไม้
นี่ขึ้นมาจากไหนเนี่ย
ผมวนจากหน้าวัดมา
อ๋อมานี่ใช่ไหม
เออคาบลงมานี้
อ๋อลง
ย้อนจากนี้ขึ้นไปนู้น
ไปไกลเหมือนกันนี่
อะไรที่
ย้อนจากหน้าวัดนู้นแล้วมา
ทำไงได้
อืม
ไม่เหมือนห้างไม้ ที่จะขึ้นอยู่ข้างบน
ใช้ความพยายามอย่างมากขุด อยู่ลึก หินก็หินเนาะ
มันได้เล็กเล่มมา
กว่าจะได้เข้าเนาะแล้วก็พอจะเจอเนาะโอ้โห <laughs> เข้ามาจากทางนี้นะ นี่เขาเดินมาที่ทางนี้นั่นน่ะ จะมีร่องตาคนนะยังท้องในใจเดินอะ ขอให้ เจอแบบร่องตาคนทุกเพลงนะอันนู้นเดินทางนู้นคนนึงพี่ แฟนเขาแน่เลย เจอบ่ โอ้ยเยอะเหมือนกันเนาะ <laughs> เพิ่งจะเจอเนี่ยแหละ <laughs> เดินเป็น10 กิโลเพิ่งจะเจอจะกลับบ้านแล้วเอาท้อ <laughs> เอามาด้วยดีจังเลยนะ <laughs> นั่นถ้าช้าหน่อยเรียบร้อยไม่ทันแน่ อด
ได้ใจตัดน้อย
อ้าว
แฟนเขา อืม
ต้องลงแล้วข้างล่างคนเยอะ
ก็บอกนี่คนนะขึ้นมาไม่เจอกันทั้งมันเลยนี่คนก็
อยู่ป้าน้ำเยียว
ว่าจะไม่เจอใครนะนะลูกมาเจอแปลงนี้ว่าคนทำไมเงียบจัง พอเจอเห็ดขึ้นนั้นคนไม่รู้มาจากทางไหนทางไหน <laughs> เสียงคนเอ็ดไปหมดเลย เมื่อกี้ก็ยังไม่มีคนเลย ท้ากินหมดเลย ดอกใหญ่ดอกนี้สวย
ไปทำเด็กแขกสักอัน ไม่
โอ้ยยุงก็เยอะ หอมปะ หอม อยากดมบ้างดิ จะไปเห็ดโคนที่หอมจริงๆ หอมมากเลย หอม หอม เนี่ยไปอย่างนู้นแหละ ใช่ปะ เหยียบบ่ ดูสิเหยียบเข้าดู ว่ารุดเลย ไม่ดูทัก หมด ดอกก็พอใช้ได้ เอาละ เสร็จ โอ้ยยังแพงกันเนี่ย มองก็เห็นอ่ะ ดอกใหญ่ๆ ดอกสวย
พวกเดียวกันนะพวกเดียว
พวกเดียวเลยอะ
เออ
มองก็เห็นดอก
ข้างบน
ข้างบนข้างบน ดูนะ โอ้โหดูนะ ต้องให้ทันต้องให้ทันทาก
มองนู้นป่ะ มองน้องทางป่ะ เออบนสั้นตรงนี้แหละบนสั้นเลยเมื่อวานผมก็ได้บนสั้น
มันสั้นมันยังไม่ค่อยขึ้นไงใบเนี่ยไอ้ขายสั้นแล้ว
อันนี้ขึ้นมาไปหมดแล้วหยิบไปดูแค่บางดอก นี่
ดอกใหญ่เลยเนี่ย นี่ลงไปค่ายก่อนใช่ไหม
สวย ประเดิมก็ซ่องดอก หอบแห้งๆยังมาเลย <laughs> ดูดิ ดอกเขาน่าสงสาร ต้องให้ทันทากอะ ทากเยอะ สวยอยู่ อ่ะถ่ายรูปหน่อยดิ ขึ้นมาชันชันมากเลย ปวดขาเลยอะ
หักหัวใจ
ขึ้นมาได้แค่สองดอกแต่ว่าแล้วมันชันเนาะ ถือว่ายังเจอ จะเล็กจะใหญ่จะกลาง จะน้อยจะมากขอให้เจอ โอ้โห ลึกขนาดนั้นเชียว เอาแบบใกล้ชิด ค่อยๆ ถนอมหน่อย โอ้ เธอ ฉันเดินมาตั้งไกลกว่าจะเจอนะ เอาแล้ว เอาแล้ว ไหนดิ โอ้โห โชว์หน่อย โอ้โห ปิดถุงมือ แชะ หันแถบที่สวยหน่อยสิ โอ้โห เออ หันแถบขี้เหร่ได้ โอ้โห มืดก็มืด <laughs> เอาละ ไป จากที่แคะตรงนู้น ถัดมาตรงนี้น้อยนึง ก็ดอกใหญ่ บานแล้ว บานมากแล้ว แต่เวลาเห็ดนี้เวลาเขาบานเต็มที่ใหญ่มากเลยนะ นี่ โอ้โห อาจจะบานขนาดนั้น ไหน โอ้โห <laughs> นี่เห็ดหรืออะไรเนี่ย จานข้าวอะ โอ้ย โอ้โห ไหนไหนไหนโชว์หน่อย อี เฮ้ย สูงไป ต่ำๆ ลงหน่อยนี่ เออ อันนี้จัมโบ้ มา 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 โอ้โห ยาวๆ เนี่ย ดูสิ
ทากมันอยู่
เราบอกเราต้องให้ทันทาก ถ้าไม่ทันทาก ทากกินแบ่งต้องเยอะ ดูสินี่ เอ๊ะ แบ่งๆ กัน อย่าไปว่าเขา 10 โล กลับบ้านแล้ว ดอกสุดท้าย ส่งท้าย ดูน่าสงสารนะ เห็ดหลงค่ะ กลับบ้านแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็คงได้เท่านี้แหละ วันนี้ได้เห็ดไม่เยอะ ส่วนมากจะเจอแต่รอยเขา รอยแคะ ได้เท่านี้แหละวันนี้ กลับบ้านแล้ว แล้วก็ <laughs> น่าสงสารดู <laughs> เออ ไป โอ้ย กลับบ้านแล้ว วันนี้ได้หน่อยเดียวเอง น่าสงสารมาก เดินไป 10 โล เจอแต่รอยเขา